นมัสการครับปู่ครับ
เออเจริญพรพร้อมแล้วว่า
พร้อมแล้วเด้ปู่พร้อมแล้วบาดนี้เดี๋ยวแต่ละครั้งตีมันโซกรถที่บาดนี้
เออ เออว่าสีร้อนเจ้าแล้วก็แม่งซบเลยนะเออเออ
ยกนี่
เอาซะ
ยกนี่เป็นยังไงบาดนี้ปู่
เอาเดี๋ยว เฮ้ยว่าเนี่ยเขาวิ่งเนี่ยวิ่งหาเว้ย
โอ้เขาวิ่งหา
หาไม่ เท่ากับสามศูนย์ห้าเนี่ยสามตัวเนาะวิ่งวิ่งสามตัว
เขาเบิดบ่ปู่
ตัววิ่งมันสามตัวไอ้เป็นเป็นตัวเดียวคือหานี่วิ่งหา
เอาคือว่าอันนั้นสันปู่คือว่าเลขยันเขาสามตัวบ่ปู่คือใด
เออเลขยันนี่มันเขาสามตัวเลขยันมันมีเขาห้าแปดสามเนี่ย
ครับเลขยันเขาหาแปดสามนี่ที่บ่ปู่
เออส่งไปให้แล้วส่งไปงวดว่าหันกับเขาสามตัวได้ด้วย
โอ้วันนี้ก็ได้แล้วมันบ่ปู่
ได้แล้วเพิ่นน่ะว่าให้มื้อนี้
อืม เดี๋ยวบานนี้
เพิ่นบอกเพิ่นเออเพิ่นน่ะบ่ได้จับคู่ให้นี่ก็ได้จับคู่ให้ไหม
โอ้เพิ่นบ่ได้จับคู่มาปู่มาจับคู่เอง
เออ
ปกติแล้วเพิ่นจับคู่ให้บ่นี่ปู่
บางเที่ยวมันก็จับให้เที่ยวละสองคู่จังซี่ละ
โอ้ครับครับเดี๋ยวเด้อปู่เด้อ
เอางวดงวดนี้นี่โอ้มากกว่าคักเลยว่างวดนี้
เดี๋ยว ว่านี่จังคักก็เก่าบ่ปู่
เออคือว่าสามตัวแตกก็คักละ
ว่านี่เนาะปู่เนาะ
เออเอาเอาประจำวันก่อนมือได้ประจำวัน
อ้าวเดี๋ยวเด้อ
ประจำวัน
เขียนกำลังเขียนใส่กระดาษอยู่ เขียนว่าประจำวันมานี่แถวแรกนี่เขียนประจำวัน
เออ เออประจำ
เขียนตัวน้อยไว้เพราะรู้เรื่องนี่ก็ได้ เลขประจำวัน
เออประจำวันพฤหัส
เออ
วิ่งวันวิ่ง วิ่งสามตัววันนะตัวที่จับไว้ตัวนี้ตัวเดียวเลย
เลขประจำวันวิ่งสามตัว
ครับ
วิ่งหยังปู
เออ วิ่งนี่หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
เออ
หาสี่
อันนี้แค่รอบวิ่ง
เอาบัดบัดนี้ต่อไปปู
อันเอ่อต่อไปนี่ก็เป็นตัวร่องมันก็คือร่องวันพฤหัสกะสามห้าแปด
สามห้าแปดเขียนใต้กันเออเขียนใต้กัน
เลขหนึ่งกับเลขสาม
สามห้าแปด ตัวรอง
เออ
เขียนร่องใส่ตั้งหน้าเออหลังก็ได้
ลอง ปูจับปูให้เด้อ
ครับผมจับคู่มานี่ปู
ตัวนี้ก็เด่นนะ
จับปูนี่ เอาเลยสามเจ็ดสี่
หึ
สามเจ็ดสี่
เออสามเจ็ดสี่
อืมสามเจ็ดสี่รถยางละเต็มตัวนี้รถยางละเต็มกับงวดวันหนึ่งหันปู
เออสาม
แล้วก็อีหยังอีกปูจับคู่เดียวบ่
เอาเอาจักสองคู่ซะไป
เอาสองคู่เนาะปูเนาะได้ตัวใดเนาะ
สามเจ็ดสอง
โอ้วันนี้สามเจ็ดสองเนี่ย
ตัวนี้เป็นตะออก
ตัวสามเจ็ดสองนี่เราเป็นตะอองเนาะปู
เพราะไม่ค่อยออก
เอาวันนี้เลขหยังวันนี้ต่อไปปู
เลขล่างสองตัวก็เอา
ครับผม
เอาห้าแปด
อ้างห้าแปด
เออแล้วก็แต่เอาตัวนึงเอาสามหา
สามหาครับ
เออตัวนี้ละ
สองหางเนาะบนสองหางล่างสองหางตัวนี้ปูบันนี้เลขอีหยังบันนี้
เออ บานี้เอาเลขนี่เลยเอาเลข ยันสี่ทิศเลยวันนี้
ยันทีทิศเนาะ
พอพอสมมติเอา
มาให้กันเรื่อง
เอาเอายัน
อืม
เดี๋ยวก็
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยววัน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 อังคารเขาเจ้าสีมาเอาอยู่เขาเจ้าวันเขาเจ้าก็ถึงเลขอยู่ในวันอังคารนี่ห้าห้าแปดสาม
อะ ยันยันทีทิศไอ้แถวแรกนี่หยังปู
แถวแรกนี่มีห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า
เออตัวกลางนี่คือหก
ตัวกลางคือหก
เออตอนนี้ตัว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 อยู่ล่างนี่สามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ด
เออวันนี้วันนี้จับคู่ให้เด้อ
จับคู่บัดนี้จับคู่
ตัวเด่นเลยดิเอาเลยนี่ตัวเด่นเนี่ยเอาสามสองหก
สามสองหก
เขียนตรงไหนเขียนตรงนี้หรือเขียนตรงนี้
สองหกเอาเอาคู่ร่องอีกคู่หนึงก็ได้
สามสองหกกับตัวล่างตัวใดปู
สามศูนย์หก
สามศูนย์หกนะปู
เออลักร้อยนี่คือสามอย่างเดียวเนี่ย
ครับผม
อันนี้ตัวนี้ตัวเด่นเหรอ
ตัวเด่นนี่สามสองหก
เออตัวเด่นสามสองหก
แต่ตอนนี้สองตัวล่างหมด
สองตัวล่างเดี๋ยวได้ปูได้วงกลมเด่นเอ่อขีดเอ่อ
ทำไมแดงแดง
ว่าเป็นหยังเนาะถอดผิดทาง
เจ็ดสอง
เอ่อสองตัวล่างเจ็ดสอง
เออเจ็ดสอง
นั่นนั่นเอาหนึ่งเขียน อืม
โอ้นี่ไง
บ่แม่นก็มันก็เลยคนละชุด
เจ็ดสอง
อันนี้เป็นชุดอ่าของยันสีทิศ
สอง
โอ้ตัวนี้เป็นล่าง
อืม
เออ
ล่าง เจ็ดตัวไหนตัวไหนก็ครับปูครับ
เออ เอา เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอา เอาศูนย์หากับเก้าสอง
ศูนย์ห้าครับเก้าสองครับปูครับ
เออตัวนี้ละอยู่ในอยู่ในตัวยัดมันเลย
ครับผม
เออศูนย์ห้ากับเก้าสอง
ครับเก้าสองครับผม
เออ
เอา
นี่บนเหรอ
ตัวดับกับบ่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 เฮ็ดดอกดับเลยมันว่าหันดับสามมันว่าดับเนี่ยเลย
เลขเลขศูนย์หกแสน
ไปไปคงได้ไปไปเขียนไว้อยู่นี่นะเอามัน
ครับผม
อืม
สูตรหก
อืมอืมอืม
สี่อัน เขียนไม่ก็ได้
อืมอืม
ครับผม
เขียนไม่นี่แหละ
ศู ศูนย์หกแสนตัวใดบ่นี่ปู
เดี๋ยวตั้งตั้งห้าแปดสามก่อน
ศูนย์หกแสนนี่บ่
ห้าแปดสามนี่หกได้เก้าได้สี่ได้เจ็ดได้ศูนย์ได้ห้าได้แปดได้หนึ่ง
ครับ ครับ
ได้หกเออสามสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดแปดได้แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่งบ่ปู
ห้าแปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่งอ่าละเขียนไว้ใต้หันเออแปดหกหนึ่ง
เอาเลขกันบ่เอาเลขที่อ่าที่อยู่อยู่ต้นไม้วะ
เด็กอยู่โคกไม่บ่ปู
เออ มันออกเป็นอยู่กงไม้ไม่ออกเขาเจ้าอั่นมาวัดเขาเจ้ามาถ่วงต้นไม้ไงส่งอยู่วัด
แต่เมื่อใดล่ะปู
ช่วงมื้อนี้แหล้ว
เนี่ยอันเลขในตารางเฮาเฮ็ดบ่งวดนี่ปู
ได้ตารางก็บ่เขาก็บ่เอา
โอ้บ่เอาเนาะงวดนี้บ่ปล่อยเนาะ
บ่ปล่อยดอกมันมันมันนั่นบ่เข้ามา
ฮะ
สองงวดแล้วไหม
เอาบ่
เอาน้อยๆเอาเอาแต่ยันเขาแต่ยัน
ครับผม โอ้เน้นๆตะยันนี่ก็เหลือกินแล้วปู
อันนี้เลขต้นไม้มันสิมีอันบ่มันบ่ได้ถ่ายรูปไปไปเบิ่งหรอกกัน มันสิมีแปดสองหกเด้อ
แปดสองหกที่บ่ปู
เออ
แปดสองหกหางเดียวเลยบ่ปูครับ
อันเดียวเท่านั้นละ
โอ้ไม่จังแล้วบัดนี้ไทเฮา
เออแปดสองหกแต่ว่าว่าคันนี้ห้าแปดสามเนี่ยเขาเจ้าถือเนี่ยเขาเจ้าถือเขาเจ้าเจียวหมอลำมากันด้วยอยู่ต้นไม้ไหม
งั้นกกไม่นี่บ่
หมอไปเพิ่นเขาเจ้าสิไปงั้นอยู่บ้านเพิ่นบ่ละเขาเจ้าถือเป็นสี่แสนห้าแสนบ่ละ
โอ้ยวาสนาข้าเจ้าคือดีครับเนี่ยแต่บัดนี้งวดนี้นี่ปู่มันใจเลขยันบ่หรือมันใจเลขประจำวันปู่
โอ้ยประจำวันมันก็มีเด้มันก็มีทั้งทั้งสองหกสองเจ็ดอ่าเลขกันด้านที่ที่กับสองหกสองเจ็ดต้นไม้ก็หกเอ่อสองหกมันใจตัวนี้ละสองตัวนี้มันใจแห้ง
ครับ เอาแล้วงวดนี้เลขน้องมองน้องแมวเพิ่นบ่มาเอาบ่เลขน้องแมวเลขเสียบผูกข้อนะครับปู่ครับ
อาคารมันหันมันถือถืออยู่น้ำมันถืออยู่ในน้ำมันต์นี่ส่งไปให้อยู่
ครับผม
มีห้า
นี่เน้นตัวไหน
ครับ
อ่ามีแปดมีสามมันออกกันนี่ไหม
ครับผม
เออก็เจ้าสีมาวันอังคารเดี๋ยวสิวันอังคารสิโทรไปครับบอกเดี๋ยวสิติ๊กไปให้สิถ่ายรูปติ๊กไปให้
ครับ ครับผมขอบคุณปูหลาย ๆ ครับปูแต่ส่งมาไว้ให้แน่เพราะได้เว้าสู่ FC ฟังกระเจียบเพิ่นเพราะได้เอาไปเป็นแนวทางสินะ
เออจังว่านี่เขาเจ้ามาก่อนเขาเจ้า
อ๋อ ตัวเลขก็ชัดเจนแล้วนี่บัดนี้ปู
เออสัดเจนเดี๋ยวว่าเอา
สิบ สิบเอ็ดนาทีแล้วนี่สิบเอ็ดนาทีนี่ปูบัดนี้อวยพร FC เฮาเนี่ยให้ได้เงินแสนในวันนี้ปู
ที่เฟซอะเดี๋ยวให้ เออ FC เด้อ FC อ่าขอให้ FC นี่ให้เงินแสนเงินล้านถ้าร่างกายบ่แข็งแรงก็บ่มีความหมายเด้ต้องให้มีร่างกายแข็งแรงบึกบึนสู้อย่าเป็นโรคเป็นภัย
ครับ เอ้าคือเม็ดแท้บัดนี้ปูปู
แบตแล้วหมดทำ
หลุดว่าเหอสายหลุดไปเลยบ่เหอปูฮะ
วางแล้ว
บ่อนว่างนี่นี่เต้นตอกๆอยู่นี่ปูปู
ของ
มิด
พ่อบุญผ้าไปยังบ่นี่ใจบุญน้ำโชคดิ
ใจบุญไปใจบุญพาโชค
ใจบุญพาโชค
ครับผม แล้วก็เซียนน้อยพารวย
เจียนน้อยพาลูวาย
แล้วก็รวยไม่เลิก
รวยไม่เลิก
อืม หลายช่องครับที่งานหลายช่องอยู่ปู
เออหลายช่องก็เบิ่งอยู่กดไปเบิ่งกันนะก็ไอเดินทางปลอดภัยแล้วไปตามห้องน้ำมองหันมองนี่ก็เห็นอยู่
ครับกำลังขี่แล้วเลยละห้องน้ำก็ได้
อยู่นี่กูบ่ได้ เออเออนี่แต่ว่าบ่ต้องเฮ็ดดอกของอันตรงบ่ต้องมุ่งดอกฝนตกมาเนี่ยเอาสบู่ไปโลดว่าซั่นเด้เพิ่นโอ้ตลกอยู่แต่เจ้าโทรมาว่าว่าว่าตลกดีเด้เออบุญมาโซก็
เออ ครับผม
นี่สบู่ไปแล้วฝนตกเศร้าแล้วครับอาบน้ำแล้วพอดีแล้วว่าซั่น
ครับ
เออ เออตื่นแล้วก็ให้มีความสุขความเจริญล่ะซึ่งเอ่อญาติโยมที่กดให้กดไลค์กดแชร์ซึ่งแต่กดเบิ่งก็ได้กดกดเบิ่งก็มาอยู่เด้อเอ่อกดเสียงน้อยกับกดว่าเสียงน้อยจังซี่ก็มาโลดเด้
ครับผม
บอกว่า
ครับ
เป็นผู้ซ่องกันละ
ครับ
เอาพรเจริญพรเด้อโยมพอเด้อ
ครับ ขอบคุณปูหลายๆรบกวน.